หนึ่งห้าสี่สามสอง
สวัสดีครั
ยาว
บ
แนะนำแนะนำหน่อยแนะนำช่องเราหน่อย
ครับก็
แนะนำช่อง
อยู่กับช่องช่องอะไร
AOF
Limited ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ก็
วันนี้เราเราเหงาพวกเราเหงามาก
พวกเราเหงามากต้องมาเล่น
ก็เลยเห็นเพื่อนๆทาง YouTube ก็เล่นแอป Omi
Omi ครับ Omi
แอปที่เอาไว้แชทกับสาวนะครับ ผมก็เลยอยาก จะมาลองเล่นดูแกเหงา ลองดูครับว่าเราจะเจอจะได้สาวบ้างหรือเปล่า
อันนี้คืออะไร
มึงกดมึงกดไปที่นี่
โอ้โห
คนแรกมาเป็นไง คนแรกไปครับ คนแรก
ไม่ได้ ไม่ได้แน่
คนแรกนี่มึงปัดทิ้งเลย เดี๋ยวเสียเสียดาวกู อันนี้
ผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายเราเอาผู้หญิง
โต่งโต่ง
คนนี้ชื่ออะไรนะ น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นเฟิร์น
เป็นสีชาซะด้วย แต่สูงมาก
บอกพิกัดเราเล่นที่ไหนเล่น
เราเล่น
จะยืดรวม
อ๋อเราเราเล่นอยู่แถวศรีราชาครับใกล้ๆกับมอเกษตรวิทยาเขตศรีราชา ก็แถวนี้ก็ ถือว่าปึกบึนเอาได้อยู่
อะไรบุกเบินครับ
ขอไปเพิ่มเพิ่มนะ
ปัดซ้ายไปขวาครับอืม
ผมมีรูปเดียวด้วย
ใช่
เดี๋ยวเรา เราปัดไปก่อนเลย <laughs> ยังไม่แมท
หรือต้องเรียกอาจารย์ไหมครับเขาเขาเป็นปรมาจารย์เรื่อง สาวสาวสาว
เอ้ยอะไร
ไม่ครับผม
มีตรงกลางดูสาวอยู่เว้ย ฮัลโหล
โอ้โหค้นหาต่อ
กดส่งข้อความนี่
อ้าว
กดอะไรก็ได้ โอ้ย อันนี้เด็กนักเรียนอยู่ ลองลองลองปัดปัดไปดิ
กินเด็กครับ เด็กอะไรยี่สิบแล้ว
อ่าแล้วชุดนักเรียนคืออะไรวะ นี่ขโมยเสื้อน้องมาใส่แน่เลยเนี่ย
เออ
ไม่แมทว่ะคนนี้ ผีเสื้อด้วยให้อยากดูผีเสื้อที่ห้องเธอจังเลย นั่นนะ
ทรงดีแม็กงี้
ชื่ออะไรเนี่ยเด็กน้อยปัดไปดิ
ไม่ติดสักคนเลยครับ
ยังไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
คนนี้ วี โอ ดับเบิลยู
V O W
ชอบเลี้ยงแมวซะด้วย
โบชื่อโบชื่อโบ
ชอบเลี้ยงแมว
สองกิโล
เราชอบเลี้ยงเธอนะ ปัดไปโอ้โห
เย้
วี โอ ดับเบิลยู
เธอเองก็ชอบคุณสองครั้ง
เดี๋ยวเจอ เอ็ม โอ เอ็กซ์ ไม่ใช่ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ไปเรื่อย อ้าว
ต่อ <laughs> ฟีลลิ่ง
เราต้องบอกก่อนเลยว่าแอปนี้เขาได้จ่ายเราไหมเนี่ย
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายนะเราไม่ได้โปรโมท เราแค่
เสียใจ
ก็อย่าลืมจ้างกันไม่ได้นะครับจ้างกันได้
อย่างเงี้ยน้องเลเล
สาวดอย
สาวดอยปัด
ตัดปุ๊บตัดออกเลย
หรือสัก นี่ลึกลับไปปัดปัดซ้ายนะจ๊ะ
ตัดซ้ายเลย ไปสาวแม่เลยน้องสาวทำงานละเดินไปเดินไปเฮ้ย
สาว เฮ้ย
สิ่งไม่ดีแล้วเนี่ย
สิ่งไม่ดี
ไม่สนับสนุนนะครับ
อาจารย์ปัดซ้ายอะไรเงี้ย โอ้โห
ก็จะว่าเขา
<laughs> วิจารณ์เขาสเปคสเปคของเราเนี่ย
ครับ
ไม่ถูกใจ
เฮ้ยอยากอยากเปิดเสื้อตรงนี้เลย อันนี้ผีเสื้อไหม
เสื้อ
ลายอะไรเนี่ย ต้นยูคาลิปตัสไปเลย
นะ
เฮ้ย เราปัดปัดไปก่อนครับปัดไปก่อน
ปัดปัดซ้ายหรือปัดขวาปัดไปก่อน
ปัดปัดขวาครับปัดขวา
ปัดขวา
เฮ้ยคนนี้อืมนักศึกษาปะเนี่ย
นักศึกษาให้
อือหืออะไรพาพอร์ตปะเนี่ย พาคาลิเบิร์นอุ้ย ลอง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  เอ้ย น้องคนนี้
อวบอึบ อุ้ยทรงทรงจันทร์ไหมเลย
ส่งมาเธอไปะเนี่ย
เฮ้ยนี่ เฮ้ย
เอ้ยจุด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  เดี๋ยวดับเบิลเบอร์ผมด้วยนะ
นะครับ ไม่ติดสักคนเลยครับติดไปคนหนึ่ง
เอาปัดมาซ้ายเลยปัดซ้ายเลย ยังไงดียังไงดี
เฮ้ยเฮ้ย คนนี้
ผมว่าปัดพอแล้วเราเราลองมาโทร มันมีฟีเจอร์โทรด้วยนะแอป Omi แต่ว่าเราจะได้รู้ว่าใคร
โทร
ลองลองกดโทร นี่เราคือเราจะสุ่มโทรนะครับว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอใครเห็นเขาว่า สุ่มเจอ สาวๆหรือเปล่าลองลองดูทุกคน กดเลย ติวติวติว
เดี๋ยวให้อาจารย์แม็กอาจารย์แม็กคุยนะ
จึ๋งจึ๋งจึ๋ง
เดี๋ยวให้อาจารย์แม็กคุยกัน
ได้ ลองมาดูนะ ชื่ออะไรนะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้อันอันนี้ชื่อชื่ออะไรเหรอครับชื่อชื่อ
ชื่อชื่อปายครับ
ชื่อปลายใช่ไหมครับอ๋อชื่อปลาย
ใช่
อ๋อปลายปลายนี่อยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่น
โอ้ อุบลรัตน์ปะครับ
ใช่ใช่
เฮ้ย
อ๋อ
อยู่ใกล้กันเลยเนี่ย รู้ไหมเนี่
อ๋ออยู่ไหน
ยอยู่ชลบุรีครับ
อ๋อ แค่ปากซอย
อ๋อแค่ปากซอยแสดงว่าเธออยู่ท้ายซอยดิ
ใช่
โอ้เราเป็นคนซอยซะด้วยชอบซอย
ซอยอะไรอ่ะ
ซอยซอยพวกซอยบ้านซอยอะไรอย่างนี้แหละแหมปลายก็ส่งอะไรให้เราเล่น
ซอยหล่อ
อ๋อ ซอยได้เลย
อ๋อฮะอะไรนะครับ
ไม่มีอะไร
อ๋อแล้วแล้วปลายแล้ว
หืม
อะอะไรนะครับ
ไม่ไม่เพื่อนพูดเมื่อกี้
อ๋อแล้วแล้วแล้วปลายนี่ปลายปลายอาอายุอะไหรครับ
จะสิบเก้าเดือนหน้าค่ะ
โอ้ สิบสิบเก้าเดือนหน้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอายุอายุก็พอกันเลยนะครับเนี่ย
แล้วแล้วเธออายุเท่าไหร่
เราเราก็อายุยี่สิบครับ
อ๋อ
ใช่เพิ่งเพิ่งจะยี่สิบเพิ่งจะโตเป็นหนุ่มละ
โตเป็นหนุ่ม
ใช่อันนี้ก็เราเราเริ่มโตเป็นสาวนี่ แล้วแล้วแล้วตอนอายุสิบห้านี่ได้ได้เป็นสาวรำวงหรือยังครับ
เฮ้ยไม่ต้องตัดเอาลงเต็มเลย
<laughs> ลงเรียวเลยเหรอ
<laughs> แบบเรียวๆเลย
อ๋อไม่มีแต่เจอครูไปแล้วเฉลยไปแล้ว โอเคครับ โอเค เดี๋ยว ครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี เปิดตัวของเรา เป็นเด็กกระโปรงเพิ่งหัดทำ YouTube อะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์
กดไลค์
กด กดไลค์แล้วกด
กดหน้าลงหน่อยมันไม่เห็น
<laughs> กดไลค์แล้วก็กดสับตะไคร้มะกรูดมะนาวแล้วใส่ต้มยำ
Subscribe พี่ท้อจริง ก็บ๊ายบายครับ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้า อยากให้เราทำอะไรก็
กดติดตามกดกระดิ่งอะไร
<laughs> คอมเมนต์ คอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์
กดคอมเมนต์วิจารณ์ด่าหรืออะไรก็ได้ครับ เพื่อเป็นแนวทางในการทำ YouTube ต่อไป
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็
ขอขอบคุณและขอลาเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ